ดัชนีผงาดพิฆาตกิเลส จริงๆก็คือ จะได้ใช้นวดตัวเอง ไม่ต้องอะไรมากนั่งทับง่ายที่สุดมานั่งทับวางทับนอนทับ
ใช้น้ำหนักเป็นกดลงไปที่คน
ใช้น้ำหนักตัวเองไม่ต้องไปใช้แรงกด
แล้วกดนานไหมครับหลวงพ่อ
อยากจะนานเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณเถอะ เอาว่าสบายๆก็แล้วกันถ้ามันเจ็บก็เอาออก
พอเจ็บก็เปลี่ยนตำแหน่ง
เจ็บก็เปลี่ยนตำแหน่งเมื่อมันคลายแล้วก็ไม่ต้องไปใช้มัน
แค่นี้ครับ
แต่นั่นแหละแม้แต่ขึ้นรถไปไหนนะ ไม่รู้จะทำอะไร ลองก้นไปด้วย แล้วมันจะคลายดีเหลือเกินนั่งไม่เมื่อยหรอก
จะต้องย้ำตำแหน่งที่เรารู้สึกเจ็บไหมครับหลวงพ่อหรือตรงไหนก็ได้
เอาไม่เป็นไรมันตึงๆตรงไหนก็ว่ากันไป
อ๋อตรงไหนก็ลองดูและเทสดูใช่ไหม
แล้วก็จะรู้เอง
แล้วข้อควรระวังในการใช้มีไหมครับ
พวกที่เคยกระดูกกระเดี่ยวหักมาก่อน อันนี้ก็ระวังนิดหนึ่งก็แล้วกัน แล้วส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเวลานอน ถ้าบางคนจะใช้นอนทับนะก็ได้ไม่ใช่ว่าไม่ได้แต่ว่า สิ่งที่ห่วง นอนทับแล้วก็เผลอหลับไป
มันจะนานเกิน
มันจะนานเกินไป
ถ้างั้นควรใช้ตอนตื่นนอนมากกว่าหลวงพ่อ
ใช่ควรตื่นนอนน่ะดี
เพราะถ้าตื่นนอนมันมีสติใช่ไหมครับ
ฮะ แล้วก็อย่างไอ้นอนหลับเนี่ย ไปไว้ ละแถวเอิงแถวเอวแถวหลังเนี่ยมันก็ได้แต่ว่า เดี๋ยวเผลอตะแคงตัว แล้วมันก็เลยไปทิ่มชายโครงอันนี้ยุ่งละ
ครับโอเค
เพราะฉะนั้นใช้ตอนตื่นตอนตื่นละดี
งั้นจุดระวังคือถ้ากดชายโครงอาจจะไปกระทบกระดูกอ่อนได้
แถวชายโครงอย่าไปยุ่งกับมันแถวที่แข้งหักขาหักมาก่อนอีกตรงนั้นแล้วก็ ถ้าไม่ใช่หลับนะถ้าไม่ใช่ตื่นนะจะไปใช้มัน
โอเค
ถ้าตื่นแล้วถ้ามันตึงตรงไหนก็เอา
งั้นตำแหน่งต้องระวังคือกระดูกชายโครงหรือกระดูกตรงที่หักก็อาจจะช้ำเพิ่มส่วนอื่นใช้ได้หมดนะครับ
แถวนั้นนะ แถวอื่นก็ใช้ได้หมดนะ แต่ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าอะไรแล้วนะ ต้องใช้ด้วยความไม่ประมาทคือต้องระวังเท่านั้นนะ
ครับ
อะไรมันโอเวอร์มันก็ไม่ดีอ่ะกินข้าวนั่นแหละเกิดจนกระทั่งตายอ่ะไม่กินก็เดี๋ยวก็ตาย แต่นั่นแหละแม้วันนี้กินอร่อยมากยังจุกนะ
ครับ
แต่ระวังไม่มีอะไรไม่มี side effect หรอก
ครับ
เพียงแต่ว่า side effect มันมากหรือน้อยไอ้เนี่ยใช้แก้เมื่อยดีจริงๆนะ ใช้แก้เมื่อยดีจริงๆไปทดลองดู
หลวงพ่อพัฒนามายังไงครับแนวคิดหลวงพ่อที่มาเป็นอุปกรณ์ให้ลูกๆนะครับ
คือของเดิมมันจริงๆแล้วก็เราเห็นกันมาตั้งแต่โบราณนั่นนะ อันที่หนึ่งอะไร ไอ้นมไม้นะก็เคยเห็นมานะ อันที่สองไอ้กะลาที่เห็นเหยียบเหยียบกันมานั่นน่ะ เราก็เห็นกันอยู่แล้วหลวงพ่อเองก็เคยพัฒนาไอ้ลูกกดที่บางคนก็มีเอาไปใช้นั่นนะ แต่ทั้งหมดเนี่ย ใช้คำว่าไงล่ะ พอเอามาใช้แล้วเนี่ยพวกที่นมไม้เนี่ย พอใช้ไปใช้ไปไอ้ดูดเหงื่อมั่งอะไรมั่งเลยไม่ค่อยเข้าท่า แต่กะลา ก็ดีไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ว่า ไอ้ความที่ อะไรล่ะไอ้หัวมันไอ้ก้นกะลามันกว้างไป บอกใช่เหมาะกับก้นเหมาะกับหลังเหมาะกับแข้งเหมาะกับขาจริงๆอันเนี้ยที่พัฒนามาเพราะว่ามันเป็นอะไรนะมัน
เซรามิกใช่ไหม
เป็นเซรามิกมัน
แล้วมันคล้ายนิ้วใช่ไหมเพราะว่ามันเลี้ยงดัชนีใช่ไหมครับ
ธรรมดาเวลานวดแล้วก็ใช้นิ้วกดกันนั่นแหละไอ้เนี่ยไอ้ลูกถ้วยเนี่ย
ครับ
มันก็คล้ายๆหัวแม่มือของเรา นั่นอันหนึ่งอันที่สองเนื่องจากมันก็เป็นเคลือบนะมันเซรามิกเนี่ยมันเป็นเคลือบมันไม่ดูดเหงื่อ
ก็ดีไม่ดูดเหงื่อ
มันไม่ดูดเหงื่อแล้วก็ถ้ามัน ขยับแข้งขยับขามันก็ง่าย
ครับ
เพราะมันลื่น
หลวงพ่อทดลองใช้เองก่อนแล้วด้วยใช่ไหมครับ
เฮ้ยไม่ทุกอย่างนะไม่ว่าอะไรถ้าไม่ได้ทดลองนะไม่ให้ใครไปหรอก
ใช่ไหมฮะ
เพราะยังไม่รู้มันจะมีอันตรายตรงไหนแต่นี่พอใช้ไปแล้วก็เห็นแล้วนะมันดีมากๆแต่ว่าระวังหนึ่งใช้ซี่โครงนั่นนะที่ไปนอนหลับแล้วไปใช้กับมันสอง ไอ้พวกที่แข้งหักขาหักใหม่ๆกระดูกมันเพิ่งจะเข้าที่ ไอ้งั้นอย่าเอามาใช้นะเดี๋ยวพลาดนะเราก็ไม่รู้หรอกมันจะยังไง เพราะว่าถ้าไอ้คนที่กระดูกหักมันนะหักแล้วต่อมาแล้วเป็นปีๆ5 ปี 10 ปี
ครับ
เข้าไปใช้ก็โอเค แต่ไอ้พวกกระดูกของต่อได้ปีครึ่งปีนี่ไม่รู้เว้ย
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าจะเอาไปใช้ก็ได้แต่ด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง
ได้ครับ
ฉะนั้นน่ะ
ครับ
ทีนี้พอมาเจอกับที่หมอเบิ้ม
ครับหมอเบิ้มครับ
ไอ้เราก็เจอใช้แต่ไอ้ อะไรล่ะไอ้ที่ว่าไอ้หมอนไอ้นมไม้อ่ะ
นมไม้ครับ
ก็ เห็นมันแล้วนะว่ามันข้อจำกัดมันเยอะ
ครับ
แล้วก็นะใช้ไปก็เพื่อมันเป็นไม้มันก็ดูดเหงื่อ แล้วการพกพามันก็ไม่ใช่
ครับ
ทีนี้ พอมาเจอหมอเบิ้มครับไม่รู้ชื่อจริงชื่ออะไรก็ไม่รู้
สุรพันธ์สุวรรณคำ
หมอเบิ้มบอกว่าเว้ยท่านหลวงพ่อถ้าใช้ อะไรนมไม้อย่างนั้นน่ะใช้อันนี้จะดีกว่า
ไอ้แหลกนี่นะครับ
หลวงพ่อบอกเอามาให้ดูสิ เขาก็ทำให้ดูก็ต้องบอกขอบคุณหมอเบิ้มเขานั่นแหละ ที่เปลี่ยนจากไม้มาเป็นไอ้เจ้าเซรามิกอันนี้ แต่หลวงพ่อก็รีบเอามาใช้เลยเฮ้ย ไอ้อย่างนี้พอมันเป็นอย่างนี้เขาเนี่ยมันใช้ได้ทั้งตัวเลยเว้ยแล้วก็ไม่ว่ายืนไม่ว่าเดินไม่ว่านั่งไม่ว่านอน ใช้ตั้งแต่ฝ่าหัวฝ่าเท้าจนกระทั่งหัวนั่นแหละ ถ้าใช้ด้วยความระมัดระวัง นั่งก็ใช้ดีหมอนไม้เนี่ยพอจะใช้เข้าก็นั่งมัน
ครับ
ไม่ใช่เนี่ย ยืนเดินนั่งเดินมันคงใช้ไม่ได้อะ แต่ว่าถ้ายืนเนี่ยได้นั่งเนี่ยได้นอนก็ได้ แต่นั่งบนรถบนเรืออะไรได้ทั้งนั้นอ่ะ
นั่งทำงานก็ได้นะครับพ่อ
นั่งทำงานก็ได้
ได้หมดเลยครับ
ก็เลยทำมันออกมานะ แล้วก็ จริงๆแล้วก็ทำมา
มีสองแบบใช่ไหม
มีสองแบบ
ครับคือแบบเดียวแบบคู่นะครับ สองอย่างนี้หลวงพ่อมีเป้าหมายใช้ต่างกันเองครับ
คือ ไอ้แบบคู่เนี่ยนะ ว่าที่จริงแล้ว มันล็อกดี
ล็อกดีกว่า
มันล็อกดีโดยเฉพาะคนแก่ไอ้เส้นมันเฉพาะมุมเนี่ยใช้ล็อกดี แต่ว่าต้อง อะไรต้องใช้ปัญญาหน่อยนะ เมื่อคนแก่เนื้อมันอย่างนั้นน่ะถ้าใช้แบบเดียวๆน้ำหนักที่มันวางไปเนี่ย มีรองอยู่เดียวๆเนี่ยมันกลายมากดแรงไปหน่อย
ใช้น้ำหนักเยอะใช่ไหมครับ
น้ำหนักมันรับเดียวๆนี่มันก็เลย
กดเยอะ
แรงกดเยอะ
พอคู่มันเฉลี่ยน้ำหนัก
ถ้ากด แบบคู่ดัชนีคู่นี่ก็ มันก็น้ำหนักมันเพลาลงไปหน่อยเนื้อคนแก่แล้วที่สำคัญมันล็อกดี ก็เลยเนี่ยนะ พวกอายุมากนะเอาไปคู่
ครับ
พวกอายุน้อยเอาเดียว
ครับได้ครับ
ก็แจกกันไป
ครับ
แล้วก็อีกหน่อยเมื่อใช้ชำนาญแล้ว เกินกับชุดนี้ไปแล้วไปหาเอาเองไปทำเอาเองก็แล้วกันมีตัวอย่างแล้ว
ครับได้ครับครับชัดเจนครับชื่อเป็นทางการอีกครั้งครับหลวงพ่อตั้งชื่อตัวนี้ว่า
เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยให้หมอนผงาดเอาไว้
ครับ
หมอนผงาด พิฆาตกิเลส
ครับ
อันนี้ก็เป็นชุดที่มันไป พอเป็นดัชนีผงาดกันแล้วกัน ความจริงหุ่นมันคล้ายหัวแม่มือมากกว่านั้นเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเอาละใช้เป็นนิ้วชี้ดีกว่าไอ้หัวแม่มือผงาดนี่มันก็ไม่ใช่ที
ครับ
เพราะว่าเวลานวดเนี่ยมันต้องใช้หัวทั้งหัวแม่มือแล้วก็ใช้ทั้งนิ้วชี้ด้วยละ
ครับ
ยกประโยชน์ให้นิ้วชี้ไปแล้วกัน
ครับ
ก็กลายเป็นดัชนีผงาดพิฆาตกิเลสไป <coughs> มีทั้งแบบคู่แบบเดียว แต่ครั้นก็ชื่อว่าหัวแม่มือผงาดเนี่ยมันไม่ค่อยจะเพราะ
ได้ครับขอบคุณหลวงพ่อครับที่เมตตาลูกครับ
ก็เลยเป็นดัชนีผงาดพิฆาตกิเลสไป
ได้ครับ